กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปทางบ้านโพนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง คือสิเข้าไปหาสาวน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาเงินไปให้ลาวพี่น้องเอ้ย เพื่อสมทบทุนนั่นแหละคำสิเว้าง่ายๆก็เนาะพี่น้องเนาะก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ยเงินก็ 1,000 บาทเนาะ มีอยู่สองท่านเพิ่นฝากมาทางอันน่ะอยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละพี่น้อง อันเพิ่นแต่บ่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นฝากมาคนละ500 บาทพี่น้องเอ้ย รวมสองท่านก็เป็น 1,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้บ่เตียง หักเอาค่าน้ำเมือกน้ำมันเพิ่นบอกพี่น้องเนาะแต่บ่เตียงก็บ่เอาหรอกพี่น้องเอ้ย มันอันน่ะ อยากบ่เตียงก็อยากซอยแล้วแน่เนาะสาวน้ำแล้วก็ เพื่อนไผใหม่บ่เตียงก็เห็นใจแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ขัดสนแฮงตอนนี้ก็พี่น้องโอ้บ่เตียงก็สิเอาไปให้เราเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เงินก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ย 1,000 บาทก็ หวังว่าบ่ได้ช่วยเราหลายก็ช่วยได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะพอช่วยกันพี่น้องเอ้ย ก็โอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องว่าเราอยู่เฮือนหรือบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็กำลังเข้ามาฮอด ทางเข้าบ้านเราแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เป็นทางแดงโดยทางลูกรังนั่นแหละพี่น้องเนาะ ช่วงยามนี้ก็สิพอไปพอมาได้แน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามฝนก็ อันตรายเนาะบ่เตียงเคยเข้ามาก็รถคาอึกทึกพี่น้องเอ้ย ให้ชาวบ้านสุกซอยอึกทึกเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่ก่อนก็พี่น้องเอ้ย แต่ยามนี้ยามแล้งก็ใครแน่ เนาะ ผ่านมาทางนี้ก็พี่น้องเอ้ยคิดเห็นบ่าวลำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ บ้านเอื้อยเราบ้านเอื้อยบ่าวลำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่เรามาเสียอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเพิ่นสว่างนี่แหละ ก็ ได้ยินแต่ชื่อ ตำนาน บ่าวลำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เราก็ไปสู่สุคติแล้วแหละเนาะ สำหรับสาวน้ำแล้วก็โอ้บ่เตียงก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยก็สงสารเราอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ กำลังสิดีใจแล้วนะเราก็ได้ กำลังสิได้เฮือนได้ที่ได้น้ำได้ทุกอย่างเนาะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่น พี่น้องเอ้ย ก็มาถึกไฟไหม้ซะก่อนเฮือนก็โอ้เบิดเลยความหวังเนาะพี่น้องเนาะ ริบหรี่เลยเราก็ได้บัดนี้บ่จักความสิว่า <laughs> บ่เตียงก็จักซอยเราอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าก็ยัง บ่มีผู้ใหญ่ผู้ใดที่ติดต่อมาเพิ่นสิเฮ็ดแปลงเฮือนแปลงซานให้เราหรือจั่งใดก็ ยังบ่มีตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจจะ บ่มีหั้นแหละช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันก็เศรษฐกิจก็ย่ำแย่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฮ็ดงานการก็บ่ค่อยราบรื่นเนาะโรคโควิดแน่พี่น้องเอ้ย จักอีหยังจักอีหยาเนาะ ก็เฮาก็ซอยกันไปเบื้องต้นไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็มีผู้ใหญ่เนาะสองท่านอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละ เพิ่นฝากมาให้บ่เตียงเพิ่นก็ว่าบ่มีเพิ่นก็ได้เพิ่นซอยคนละ500บาทพี่น้องเอ้ย สองคนก็เป็น 1,000 บาทเนาะเพิ่นบอกว่าหักเอาแล้วเด้อค่าน้ำเมือกน้ำมันเพิ่นว่า บ่เตียงก็บ่จักสิหักจังไดพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่คือหักจะเติมน้ำมันเลยหั่นก็บ่พอดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ500หั่นก็ได้แค่น้อยเดียวหนึงน้ำมันก็แพงเดี๋ยวนี้บ่เตียงก็เลยเอาบ่เป็นหยังเอาให้ไปให้เลาสงสารเลาพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันรถก็เอาเงินบ่เตียงเองนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ฮอดทาง เข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละทางก็เป็นสล็อกแซกเล็กเนาะ สีครึ้มๆฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ช่วงที่ฝนที่ตกอยู่ บ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็บ่ได้โทรนัดโทรแนะเราก็บ่มีเบอร์โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย น่าสิอยู่แหละพี่น้องเพราะว่าเรายากลูกน้อยเราเนาะเราไปไสบ่ได้ดอก ก็หลายช่องเนาะพี่น้องเนาะหลายช่องหลายคนที่เข้ามาถ่ายแล้วแหละพี่น้องทั้งบ่าวยาวทั้ง เอ้ยบุญเพิ่นก็มาซอยนำแน่แล้วพี่น้องเนาะ ครั้งแรกบ่เตียงว่าสิซื้อข้าวมาให้ลาวแต่ว่า เห็นบ่าวยาวเพิ่นเอาข้าวมาให้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็คิดว่าเราสิพอมีกินอยู่เนาะบ่เตียงก็เอาเงินมาให้เราเลยพี่น้อง นี่แหละเฮือนเราก็ไฟไหม้ดำคลึนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้รับการซ่อมแซมเนาะพี่น้องเนาะ ไปลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเราอยู่เฮือนได้บ่คือบ่เห็นแล้วเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมืดฝนเนาะฝนสิตกบ่จักอันนี้ <sighs> สนามอยู่ว่าไม่ตู้
ชาวนาไปชิโน
ไปชิโน่ อ้าวแล้วไปยังอะน่ะ
เอาว่าไปชื่อจังชีเฮ็ดกระเทิบเฮ็ดตุก
โอ้
จะง่ายจะตารางเลยเฮ็ด
โดย แล้วไปกับไผน่ะ
ไปรถเขานั่นเลยรถเขา
อ๋อ
ไปชิโนมันนี่ รถชายทางเขา
โดยไปรถโดยสารบ่
รถโดยสารในบ้านนี่แหละเขาไปชื่อเครื่อง กินดองนี่แล้วไปรถของเขา
อ๋อ
คันบ่ไปชื่อเอาไว้บัดมันสิหมดบัดว่าเงิน
แล้วไปแต่เช้าพู้นบ่ โดย เอาซะเดี๋ยวเราก็สิมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เออสาวน้ำแล้ว
เออลูกเอ้ยเพิ่นพากลูกให้เบิ่งนี่เด้อแม่เฒ่าเขาจะไปซื้อเอาไว้เงินมันสิหมด
สาวน้ำแล้วบ่อยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าเดี๋ยวจังว่ากันใหม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวน้ำแล้วก็ไปตลาดพี่น้องเอ้ย เนาะเราว่าสิไปซื้อสังกะสีมาปลุกกระเทิบอยู่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย เพอเรายังบ่มีเฮือนอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ่เตียงมาก็บ่เจอซ้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเฮือนเราอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ชุดติ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ดำคือลือเนาะพี่น้อง โอ้ย คนเฮา ก็นั่งว่าดวงสิขึ้นปัดตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะ มันพอกระเทินพี่น้องเอ้ย ที่อยู่ก็อยู่บ่ได้ สิใหม่เบิดก็บ่เบิดเนาะอันนี้มันพอกระเทินเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่นะ โอ้จักสิว่าจังไดบ่เตียงก็ได้ นี่มันดำคือลืออยู่ มันยังกระทั่งลุ่มนี่ทั้งเทิงผัดไหม้เบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็สิเอาเฮ็ดใหม่สิตัดเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้นี่พี่น้องเพราะว่ามันไหม้แบบนี้แล้วไผก็ บ่อยากเฮ็ดเนาะมันก็บ่งามหั้นแหละมันเป็นแนวบ่ดีแล้วนะพี่น้องเอ้ย แต่ตั้งหม้องเก่านี่ก็จักสิตั้งได้หรือบ่นี่เพราะว่า ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมันไหม้แล้วมันบ่จักดีแต่เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่อยากเอาเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็คือใช้การหยังบ่ได้เลยอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีแต่ซื้อเอาใหม่ทั้งเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยไม้ตอกขอบตานี่ มันไหม้พอดีมันไหม้แบบว่าสิไหม้เบิดก็บ่เบิดนะพี่น้อง มันพอดีกระเทินเนาะมันดำคือลืออยู่ โอ้ นี่แหละหากก็มาขึ้นเฮือนใหม่แล้ว หม้อง2-3เดือนก่อนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาเป็นแบบซี้ซ้ำโอ้ แต่สงสารเลาพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยสองคนจักสิไปอยู่แบบใดแล้วบัดนี้ไปอยู่ในตารางเฮือน แม่ตู้พู้นแหละชาวบ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่มันก็จักสิอยู่ฮอดมื้อใดเนาะมุงกระต๊อบอ้อมไว้อยู่หั้นแหละ เราก็ได้ แต่เมื่อยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ได้ โอ้ดำคือลือเบิดเนาะ ใช้การหยังบ่ได้เลย เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย มืดฝนซ้ำเนาะ เรามานอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็แม่นเรียบร้อยนะแม่นอยู่บ่ได้เลย นี่นอนอยู่นี่แหละ หม้องอยู่หม้องนอนเราก็ได้ โอ้ ฝนตกฝนพระนี่ก็แม่น อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยจักสิไปอยู่แบบใดอันนี้เนาะ โต้ ผู้ใหญ่เพิ่นกำลัง ซอยกำลังสิดึงขึ้นจากเหวนะก็บ่แล้วก็พี่น้องกันสิเว้าแล้วก็ มาตกลงอีกคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ยบ่เตียงก็จักสิซอยเลาแนวใดพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้ก็บ่คือแต่กี้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็อาจจะพอมีเงินหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ่เตียงมา เจอแบบนี้เคสหนักๆไปซี้ก็มีหลายท่านหลายคนพี่น้องเอ้ย ติดต่อเข้ามาช่วยเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเนาะบ่เตียงก็บ่ได้ ค่อย อันรับเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็แต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็เงียบๆแล้วแหละเพิ่นอาจจะบ่มีเงินมีคำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เศรษฐกิจเพิ่นก็ย่ำแย่คือว่าหั้นแหละ มันก็โรคโควิดแหน่ระบาดแหน่บ่เตียงก็เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อาจจะบ่มีเงินมีคำเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ช่วยๆกันไปก่อนคนละเล็กคนละน้อยหั้นแหละ คนละพันสองพันคนละแสนสองแสนก็จะพอปลุกตูบให้เราอยู่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะแล้วก็ มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาหาเลาใหม่พี่น้องเอ้ย เลาก็ ไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อาจจะเงิน ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้คนเล็กคนน้อยแล้วเราไปซื้อสังกะสีมาไว้พี่น้อง แล้วก็สิมาน่าจะมาปลุกตูบอยู่หม้องเก่านี่แหละหม้องเก่าเราเคยปลุกอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย หม้องบ่เตียงมาเจอเราแรกๆอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไว้ หามาหาเรามื้อใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาบ่เจอเรา